เราได้มีการ พบกับพยานที่ไปสอบที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI เนี่ยหลายท่าน ที่ไปสอบมา ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกเลยว่า ผิดหวังกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ เพราะว่า เขาไม่ให้ราคาสำหรับพยานที่ไปสอบแม้กระทั่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ ระดับนายแพทย์ธวัชชัยก็ดี กับผู้เชี่ยวชาญต่างๆก็ดีนะ เขาไม่ได้ให้เกียรติเขาไม่ได้ให้ราคา นะดังนั้นเนี่ยพยานของเราที่ไปสอบมาเนี่ย นะครับหลายปากเนี่ยเราก็บอกว่าไม่ต้องไปสอบ นะครับ นะผมเองผมก็ไม่ไปสอบ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปพึ่ง DSI อีกแล้วเพราะว่าเราไม่มีความหวังจาก DSI DSI ไม่ใช่หน่วยงานที่เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนคนยากจน กระทรวงยุติธรรมไม่ใช่เป็นที่พึ่งให้กับประชาชนคนยากจนอีกต่อไป ดังนั้นเนี่ย เราจึงเลือกตัดสินใจฟ้องเองเพราะอะไรเพราะว่า เราไม่อยากไปรอความหวังของหน่วยงานของรัฐแบบนี้ที่ มีการเรียกพยานไปสอบเสร็จแล้วมีการ เอาข้อมูล เข้าไลน์ส่วนตัวด้วย นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเราให้เป็นแฟลชไดรฟ์ไปแล้วทำไมคุณไม่เอาไปเข้าสู่ในระบบคอมพิวเตอร์ของคุณแต่คุณกลับมาถ่ายอยู่ในไลน์ส่วนตัว แล้วผมถามว่าคุณเป็นตำรวจมาก่อน นะข้อมูลของเราทั้งหมดเนี่ย ผมก็ทราบดีว่าคุณมีการไปลิงก์กับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะครับนะคนที่สอบเนี่ยก็มีความสนิทสนมกับตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งของ DSI แล้วก็มีการคุยกันตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ย ผมไม่แปลกใจแล้วครับว่าการที่คุณจะประกาศรับหรือไม่รับเนี่ย เราไม่ได้สนใจของเราอยู่แล้วเพราะว่า เมื่อผมมีดาบ คุณแม่โอเค ทุกอย่าง happy นะครับพี่เต้ก็ดูแลคุณแม่อย่างดีกับแฟนพี่เต้เนี่ยก็ดูแลคุณแม่อย่างดีคุณแม่มีความสุขพวกผม นะครับมีอำนาจก็คือมีดาบอยู่ในมือนะดังนั้นเนี่ย ผมไม่หวังพึ่ง หน่วยงานของรัฐอย่างกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือนะครับกระทรวงยุติธรรมอีกต่อไปนะเพราะเราคิดว่า นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราพึ่งตัวเองดีกว่า นะเพราะในเมื่ออำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมที่เราต่อสู้ทุกวันนี้นะครับผมเรียนให้ทราบพี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า วันนี้มีการ ให้ทุกคนไปลงชื่อ ในการที่จะ เรียกอะไรนะปลดทนายความคนหนึ่ง ที่ อาการกลายเป็น เกือบเป็นโรคพิษสุนัขบ้าแล้วเพราะว่าเริ่มเห่าเริ่มหอนแล้ว นะดังนั้นก็ลองไปติดตามดูในเชนมั้งถ้าผมจะไม่ผิด มีการลงชื่ออะไรกันก็ ให้พี่น้องประชาชนคนประเทศก็ช่วยกันลงชื่อ ดูว่าสถิติของประเทศไทยจะเป็นยังไงกับบุคคลที่เป็นทนายความนะแล้วไม่เคยมีปรากฏการณ์มาก่อนที่ทนายความเนี่ย ต้องเอามาลงอยู่ในเชนนะในการเปลี่ยนแปลง ในการที่ นะประชาชนทั้งประเทศเนี่ย ไม่เห็นด้วยกับทนายคนนี้สภาทนายความเนี่ย ก็ไม่รู้อยู่ยังไงปล่อยให้มีทนายความอันธพาลแบบนี้มาอยู่ในสังคมเที่ยวข่มขู่เที่ยวเห่าหอนไปทั่ว นะ จนกลายจะเป็นคนบ้าไปแล้ว จนจะกลายเป็นหมาบ้าไปแล้วนะ เรื่องสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อคุณไม่มีสิทธิ์แล้ว คุณไม่มีอำนาจชอบธรรมแล้ว คุณควรจะหยุดวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้แล้ว นะครับนะ ดังนั้นเนี่ยผมเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า ด้วยเกียรติของ คนในวงการเดียวกันนะ อย่างพี่อนันตชัยชัยเดชเนี่ยนะครับแกไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์คดีใครเลย นะหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะ ผมสัญญานะครับว่า จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ จะทำให้สำเร็จนะ ให้ความจริงปรากฏแล้วก็ทวงความยุติธรรมคืนให้กับน้องแตงโมแล้วก็ให้กับพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศนะครับแล้วก็ จะ เอาสิ่งที่ อนาคตข้างหน้าเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะครับกระบวนการธรรมของประเทศไทยสักทีเพราะที่ผ่านมาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้กระบวนการต้นทางกลางทาง มันมีการที่คนรวยเนี่ย นะครับ คนรวยทำอะไรก็ไม่ผิด คนรวยเนี่ยมีอภิสิทธิ์เหนือชนชั้น นะ คนรวยเนี่ยมีแต่คนเอาใจ ต่างกับคนจนที่หาเช้ากินค่ำ ถูกขังคุกถูกใส่กุญแจมือ นะครับไว้ก่อน คนรวยเนี่ยนะอยู่อย่างสบาย นะมีคนทำ ข้อมูลให้มีคนนะ ตั้งรูปคดีให้แต่เป็นคนยากจนเนี่ย นะครับบางคนเนี่ยติดคุกติดตารางเนี่ย ด้วยความไม่รู้กฎหมายเนี่ยนะ จำนวนมากนะครับ ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเพราะว่าความไม่รู้กฎหมายนะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมผมอยากให้ พี่น้องประชาชนคนไทยได้ทราบนะครับว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย ไม่ใช่ทำเฉพาะเพื่อแตงโม แต่ผมต้องการปฏิรูปประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการยุติธรรม ที่มันควรจะต้องมีการปฏิรูปสักทีไม่ว่าจะเป็นพรบตำรวจนะครับนะก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง หรือหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงาน นะหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นปปชที่ปกป้องคนชั่วหรือปปทที่ปกป้องนะครับการทุจริตคอร์รัปชัน นะคดีผมเนี่ยนะครับสำนวนอยู่ที่ปปทเนี่ย5 ปีแล้วจะ6 ปีแล้ว มีการซื้อขายสำนวนมีภาพวิดีโอมี ภาพคลิปเสียงภาพวิดีโอภาพและเสียงในการรับเงินของผู้ต้องหาเอาสำนวนตัวจริงไปขายให้กับผู้ต้องหาเอาสำนวนตัวปลอมเนี่ยเอาสำนวนสำเนาอ่ะไปส่งอัยการนะแล้วก็มีการขายกล้องวงจรปิดที่เป็นวัตถุพยานของกลาง มีการสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาร่วมในการตัดเสียนพระพุทธรูปคดีอยู่ที่ปปทเนี่ย5 ปีกว่ากับ6 ปี ไม่ทำอะไรจนกระทั่งผู้ต้องหาคนนี้ในสมัยท่านสนิทมหาถาวรเนี่ยไล่ออกจากราชการไปแล้ว คิดดูวันนี้ยังกลับมาเป็นตำรวจเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะปปทปกป้องคนชั่วปปทเนี่ยปกป้องการทุจริตคอร์รัปชันมันก็เหมือนปปชเนี่ยเอาคดีไปแล้วหายเอาคดีผมไปแล้วหายหมดแหละที่เกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับ เหมือน คดีการทุจริต นะค้าแรงงานเถื่อน นะที่เป็นตำรวจเกี่ยวข้องกับค้าแรงงานเถื่อนคดีทุจริตอะไรต่างๆเหล่านี้ส่งไปปปชปปทหายหมดแหละ นะไม่มีทางที่จะออกมาเป็นคดีที่จะมีการดำเนินคดีกับเจ้าที่รัฐที่ทุจริตคอร์รัปชัน นะดังนั้นในประเทศไทยมันควรจะมีการปฏิรูปนะครับระบบกระบวนการยุติธรรมเสียที นะ ผมทำเนี่ยนะครับผมอยากเป็นบทเรียนอยากผมเองอายุ55แล้วอยู่อย่างมากได้ไม่เกิน10 ปี ผมอยากเป็นอาจารย์เป็นครูสอนตำรวจ สอนนักสืบของประเทศไทยในปัจจุบันนี้ ไม่ใช่คุณมีมือถือแล้วคุณจะไปเช็คเบสโทรศัพท์เขา เช็คเบสคนร้ายเช็ค call detail คนร้าย ว่าคนร้ายอยู่ไหนอะไรเงี้ย คุณรู้จักคำว่าเผชิญสืบไหม นักสืบที่ดีเนี่ยจะต้องลงพื้นที่แกะรอยนะ หารายละเอียดเกี่ยวกับภาพวงจรปิดในการไล่กล้องวงจรปิดไล่เสร็จแล้วต้องมาดูว่า เนี่ยคนร้ายเนี่ยทิ้งร่องรอยอะไรไว้มั่งนะจนกระทั่ง นะครับรู้ชื่อรู้ตัวแต่ไม่รู้รายละเอียดก็ นะดูเบอร์โทรเช็คเบสโทรศัพท์เช็ค call detail โทรศัพท์ว่าอยู่ที่ไหนหรือติดต่อยังไงนี่คือวิธีการต่างๆเหล่านี้ในการนำสืบ ผมไม่ได้ว่าเก่งแต่ผมอยากให้เห็นตำรวจรุ่นใหม่ในการนำสืบพยานหลักฐานเนี่ยนะในการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยทำแบบผมบ้างนะไม่ใช่ว่าอะไรที่สำคัญกูดึงออก นะครับอะไรที่ไม่สำคัญนะ กูจะช่วยผู้ต้องหาเนี่ย ถ้าเจอของกลางกูก็ดึงออกนะครับถ้าไม่ใช่ คือพวกง่ายถ้าไม่ใช่ผู้ต้องหาที่จ่ายตังค์นะยัดเต็มเหนียวนะผมบอกตรงว่ากระบวนการทำต้นทางนี่แหละคือปัญหาของประเทศที่ทุกวันนี้มันเกิดจากอะไรรู้ไหมครับพี่น้องประชาชน เกิดจากงบประมาณแผ่นดิน ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ไม่มีงบประมาณลงมาใช้จ่ายให้กับตำรวจชั้นผู้น้อยอย่างเพียงพอให้แต่โปรเจกต์มาแต่เงินไม่มา มันจึงเกิดการทุจริตคอร์รัปชันไปวงกว้าง นะครับกระดาษก็ยังต้องซื้อเองน้ำหมึกก็ต้องซื้อเอง และผมถามว่าได้ค่าสำนวน 1,500 นะบางสำนวนได้500ถึง 1,200 1,500 อะไรเงี้ยนะครับแล้วเวลาเบิกค่าสำนวนเนี่ยใช้เวลาตั้งหลายเดือนดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเมื่อตำรวจเนี่ยชั้นผู้น้อยเป็นแบบนี้มันจึงเกิดการทุจริตเรื่องการค้าสำนวนเกิดขึ้นนะครับ ก็ถึงบอกให้ทราบนะครับว่านี่คือปัญหาของประเทศทั้งนั้นแหละครับที่ผมทำทุกวันนี้ มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องเล็กๆแต่เป็นปัญหาที่ นะครับคนทำผิดกฎหมายเนี่ยพอไปส่งให้ปปชส่งให้ปปทเนี่ยมันกลายเป็นว่าไปปกป้องการทุจริตคอร์รัปชันไปปกป้องคนชั่ว คนที่ทำทุจริตนะครับก็ไม่กลัวเพราะว่าอะไรไหมส่งไปเถอะจะส่งไปยังไงก็ได้เพราะว่า ฉันไม่กลัวหรอกเพราะปปชก็ปกป้องคนชั่วอยู่แล้วเอาไปเท่าไหร่ก็หายหมดนะดังนั้นเนี่ยปปทก็เอาไปหายหมดเพราะอะไรเพราะปปชก็เป็นตำรวจครึ่งหนึ่ง นะปปทก็เป็นตำรวจครึ่งหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยผมเรียนให้ทราบนะครับว่า นี่แหละคือระบบ การตรวจสอบถ่วงดุลของอำนาจของประเทศไทยที่ข้าราชการทำอะไรก็ไม่กลัวความผิดเพราะว่ามันมี2หน่วยงานเฮงซวยแบบนี้เองนะที่ไม่สามารถที่จะปฏิรูปได้เลยนะครับและคนที่เป็นประธานปปชใครก็ท่านวชิรพลประสานราชกิจอีกก็มาจากไหนก็มาจากอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเห็นไหมก็เป็นตำรวจอีกแล้วมันจะมีความเป็นกลางอย่างไรผมถามหน่อย นะครับวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ผลงานเนี่ยของปปชเนี่ยถือว่าตกต่ำมากผลงานของปปทไม่ต้องพูดถึงอ่ะไอ้นี่ห่วยแตกเลยไม่มีความปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันได้เลยแม้แต่ไม่มีผลงานอะไรที่นะครับที่จะบอกได้เลยว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะในประเทศไทยที่จะมีการ ลงโทษข้าราชการที่ทำผิดจริงๆน่ะ น้อยมากผมไม่เคยเห็นเอามาโชว์เลยว่า มีการลงโทษนะครับข้าราชการที่ทุจริตคอร์รัปชันอย่างไร ตำรวจเหมือนกัน ไล่ออกให้ออกสุดท้ายพี่น้องประชาชนไหมครับว่าเขาจะตัดสินกันด้วยคดีอาญานะถ้าคดีอาญาเนี่ยนะครับ ภายใน2 ปีเนี่ยไม่สามารถเอาผิดได้หรือไม่สามารถลงโทษได้เนี่ยบุคคลเหล่านี้ก็จะกลับมาเป็นตำรวจเหมือนเดิมนี่แหละคือปัญหาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่บอกว่าให้ออกให้ออกแต่สุดท้ายเนี่ยไปช่วยกันในคดีอาญาในคดีหลักแล้วสุดท้ายส่งไปไหนครับส่งไปปปชส่งไปปปทแล้วสุดท้ายก็เอาไปเก็บซ่อนไว้เกิน2 ปีหลังจากนั้นพวกนี้ที่ถูกให้ออกอะไรต่างๆเนี่ยก็จะกลับเข้ามาเป็นตำรวจเหมือนเดิมนี่คือที่พี่น้องประชาชนไม่รู้นะก็เลยมาเรียนให้ทราบนะครับ